เย้
เย้ป้าปาป้าปู
ป้าปาป้าปานี่เพชรมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกเทปหนึ่งแล้วนี่
ป้าปา ป้าปาพูดผิดพูดผิด
เพราะว่ามันพูดผิดบ่อย ต้องใหม่เทปหนึ่ง
ป้าปู เอาใหม่เหรอ
ไม่ต้องใหม่ไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้แหละอันนี้แหละ ป้าปูตอนนี้อยู่ที่นู่นแล้วใช่ไหม
อยู่ที่เนี่ยแหละตอนเนี้ยแต่ว่าแอบมาถ่ายไงจริงๆแล้วอะ แต่ตอนเนี้ยอยู่ที่นู่นแล้วที่ดูอยู่เนี่ยอยู่ที่นู่นแล้วนะตอนเนี้ยอยู่ที่นี่โอเค
โอเคเข้าใจแล้ว
สรุปว่าตอนนี้คือที่ไหน
ตอนนี้คืออยู่ที่ร้าน
บอกนิดนึง
ข้าวหอมที่พี่โจพิมพ์ผิดอะ แต่ว่า
บัวขาวดอกไม้ขาว
บัวขาว บัวขาวนั่นมันไทยไฟ ตาแบบอินมากไทยไฟเลย
ไม่ดอกไม้ขาวดอกไม้ขาวปะ
บัวขาว โอ้โหพี่แกจะตีเข่าเลยบัวขาว
บัวขาวไม่เดี๋ยวป้าขำอะไรนะ อ๋อนี่ป้าก็คงจะดูอยู่ที่นู่นใช่ไหม
ดอกไม้ขาว
เออ
ครัวดอกไม้ขาว
คิดถึงซาด้วยนะ
โอเค
คิดถึงทุกคนด้วยนะ
แล้วป้าคิดถึงป้าไหม
คิดถึง
คิดถึงทำไง
คุยไลน์
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินหรอก ไม่เป็นไรไม่ได้ยินหรอกตอนนี้ป้าอยู่ที่นู่นแล้วตอนนี้ ป้าอยู่ไหนตอนนี้ป้าอยู่ไหนป้าอยู่ไหน
แต่กูเดินมากูได้ยิน
เดี๋ยวมาพร้อมกัน
ไม่พร้อมค่ะ
มีสายลับมาช่วย
ป้าทำเป็นไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวแล้วเราก็มีเค้กมาให้ป้าด้วยนะครับไอ้ดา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  Happy birthday to you Happy birthday to you
เย้
ป้าปูครับ
ป้าสู้
เสียง ไม่เป็นไรแต่ว่าป้ายืนขำอยู่ตรงไหน
เย้ เอาสรุปคำแบบ
Happy birthday วันนี้ป้ายืนขำอยู่ในห้องน้ำไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเสียงมันคนเดียว
Happy อันเตเลีย
เสียงมันคนเดียว
อ้าวพูดไป
ได้ยินหมดแล้ว
ป้าทำเป็นไม่ได้ยินไม่รู้ไม่รู้
สมมุติว่าไม่ดีแล้วกันรู้ว่าเข้าห้องน้ำอยู่โอเค
โอเค
เยี่ยม
ไปคุยกัน
บาย
บ๊ายบาย
นะตั้งใจเรียนค่ะ